สวัสดีค่ะ พี่เอ็มจาก Aim Tutor Math ค่ะ อันนี้เราก็เฉลยมาถึงข้อที่สามแล้วเนาะของ PAT หนึ่งแนวใหม่มีนาหกสี่นี้เนาะ ดูซิจะน่ารักอยู่หรือเปล่า ข้อที่สามเขาบอกกำหนดให้ A และ B อ่ะเป็นจำนวนจริงบวก โดยที่ A ไม่เท่ากับหนึ่งแล้วก็ B ก็ไม่เท่ากับหนึ่งด้วยนะคะ อ่า แน่นอนค่ะ เพราะว่าถ้ามันเป็นหนึ่งยกกำลังอะไรมันก็จะได้หนึ่งตลอด มันจะเป็นกราฟแบบเส้นตรงที่หนึ่งเนาะ อันนี้เขาบอกว่า fx คือหนึ่งส่วน a ยกกำลัง x ส่วน gx ก็รู้เป็นกราฟ b ยกกำลัง x อืม ก็ถามว่าข้อไหนถูกต้องเนาะ อันนี้ก็มีห้าข้อมาให้เลือก งั้นอันดับแรกคำใบ้สำคัญเราก็คือตัวกราฟสองกราฟนี้นี่เอง พี่ขออนุญาตดูจุดในกราฟก่อน จุดนี้คือ x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่งใช่ปะ ถ้าจุดนี้คือ x เป็นหนึ่งนับแล้วได้ y เป็นสามอ่า ส่วนกราฟ g เนี่ย ตรงนี้ก็ยังเป็นศูนย์ หนึ่งก็ปกติแหละ x โปเนาะ ยกกำลังศูนย์แล้วได้หนึ่ง คำใบ้ทีหนึ่งอยู่นี่ อ่า ที่ชัดๆ หนึ่ง สอง สาม x เป็นสาม y เป็นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า y เป็นห้า โอเคค่ะ งั้นจากสองอันนี้ที่เราได้มาเนาะ เราก็มาลองแทนค่ากัน บอกว่าแทนตรงๆเหรอ เออ ใช่เนี่ยแหละ เรามาลองดูก่อน ซึบ fx ก็คือ y ถูกปะ งั้นพี่จะแทนว่าเมื่อ y เป็นสาม อ่า แล้วเราจะได้หนึ่งส่วน a ยกกำลังหนึ่ง อันนี้คือพี่เลือกเอาจุดนี้ไปแทนนะ จุดหนึ่งสาม เพราะว่าคิดว่าศูนย์กับหนึ่งดูไม่น่าจะได้อะไรเท่าไหร่ <laughs> โอเคค่ะ อันนี้งั้นแปลว่าสามเท่ากับหนึ่งส่วน a อะดิ หนึ่งส่วน a ถ้า พี a เข้ามาก็เป็นสามคูณ a เท่ากับหนึ่ง หรือว่าจริงๆแล้วก็แปลว่าน้อง a เราก็คืออะไรคะหนึ่งส่วนสามนั่นเองเนาะ ทำแบบนี้เหมือนกันกับกราฟ g จ้ะ อืม เดี๋ยวพี่เปลี่ยนสีหน่อยแล้วกัน อันนี้เราอ่ะจะได้ว่าตอนแรก gx อ่ะมีค่าเท่ากับ b ยกกำลัง x ใช่ไหมอ่า แล้วเราก็แทนค่า x y ที่เราดูสักครู่ที่ดูแบบดูคู่นั้นน่ารักก็คู่นี้แหละ สาม ห้า อ่า ดูน่าจะเป็นคำใบ้ที่มีประโยชน์ ก็แทน x เป็นสาม y เป็นห้าเนาะ อ่ะ แทนค่าก็จะได้ว่าห้าเท่ากับ b ยกกำลังสามนั่นเอง อ่า ถ้า b ยกกำลังสามได้ห้า งั้นใส่รูทเข้าไปทั้งสองข้างดิ อ่า ใส่รูทสามไปเลย งั้นเราอ่ะก็จะได้ว่า b เนาะมีค่าเท่ากับห้าในรูทสาม ปึ๊บ โอเคค่ะ งั้นคำตอบแรกอ่ะ เราอ่ะได้ a เป็นหนึ่งส่วนสาม งั้นพี่ตัด choice สี่กับ choice ห้าไปเลยถูกปะ เพราะ a มากกว่าหนึ่งเป็นไปไม่ได้ใช่ปะ แต่เหลือตั้งสาม choice แน่ เอ่อ สาม choice ที่เหลือคือต้องเช็คเรื่อง a คูณ b หรือไม่ก็ a หาร b อืม ได้ไม่เป็นไร ใจเราสู้อยู่ งั้นพี่ก็ว่าโอเคปื๊ด ขอเช็คว่าถ้า A คูณ B ก็คือเอาหนึ่งส่วนสามคูณด้วยห้าในรูทสามปึ๊บแปลว่า A คูณ B ก็คือจะได้เป็น ห้ารูทสามส่วนสามเนาะอืม ซึ่งมีค่า มันมากกว่าศูนย์แน่ๆแหละแต่มันมากกว่าหนึ่งไหม ห้าในรูทสาม รูทสามเนี่ยคือถ้าจะถอดออกอ่ะมันต้องเป็น ตอนแรกคือหนึ่งใช่ป่ะถอดมาได้เป็นหนึ่งรูทหนึ่งเนาะแต่ถ้าเกิดสมมุติจะถอดอีกทีนึงก็ต้องเป็นรูทแปดเลยป่ะแปดในรูทสามถึงจะถอดมาได้เป็นสองเพราะรูทสามคือเหมือนกันสามตัวมาได้ตัวหนึ่งแปดก็คือสองคูณกันสามตัวงั้นรูทห้าเนี้ยค่ะน้อยกว่าสองแน่ๆอ่ะงั้นแปลว่าสมมุติอ่ะเราประมาณคร่าวๆว่ามันแบบประมาณหนึ่งจุดกว่าๆหารด้วยสาม งั้นดูแล้วไม่มีทางที่จะมากกว่าหนึ่งได้ถูกปะตัวบนมันน้อยกว่าตัวล่างอ่ะงั้นยังไงอันนี้ก็คือน้อยกว่าหนึ่งนะคะงั้นพี่ใจก็คือไปทางข้อที่หนึ่งนั่นเองปื๊ด แต่ถ้าสมมุติว่าน้องคลางแคลงใจบอกพี่ครับข้อสามพี่ยังไม่ได้เช็ค A หาร B เลยลองเช็คได้นะจ๊ะ A หาร B ก็คือเป็นอะไรจ๊ะหนึ่งส่วนสามหารด้วยห้าในรูทสาม ซึ่งมันก็จะได้เป็นหนึ่งส่วนสามอ่า แล้วก็อันนี้คือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนงั้นไอ้ห้ารูทสามก็จะย้ายไปอยู่ด้านล่างใช่ไหมคะซึ่งหนึ่งหารด้วยค่านี้จะได้มากกว่าหนึ่งเป็นไปไม่ได้เลยใช่ป่ะข้างล่างมันเยอะกว่าแล้วหารก็ต้องได้เป็นเศษส่วนที่น้อยกว่าหนึ่งแน่ๆเนาะงั้นไม่คลางแคลงใจนะคำตอบข้อนี้คือข้อหนึ่งค่ะอืม